สวัสดีครับ ช่องน้องพิงเพลง Channel นะครับมื้อนี้ผมกับมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับ อ่า ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะครับ ให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อ เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่าเอามาเบิ่งกัน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันดับแรกเลยครับ เลขอาจารย์บุรีรัมย์เพิ่นให้วิ่งบน ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ สองโต สองโตบนเพิ่นให้ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สามโตเพิ่นให้ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สาม เน้นที่ เก้าศูนย์สาม นะครับเด้อ อ่า วิ่งล่างนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ แป๊บนึง เลี้ยวๆเลยครับ วิ่งล่างเพิ่นให้เก้า เพิ่นให้เน้นเก้านะครับ ก็เป็น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เพิ่นเน้นที่ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง นะครับ อ่า แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปนะครับเป็น เลขวัดป่านะครับ เลขวัดป่าเพิ่นให้บน เก้าหนึ่งแปด หกหนึ่งแปด ข้างล่างเพิ่นให้หกสี่กับห้าเจ็ด เพิ่นว่าอันนี้เป็นงวด เอ่อ ถูกมากเกือบทุกงวดนะครับ ลองเอาไป เสี่ยงเบิ่งนะครับ อ่า แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไป อันนี้ให้จุกๆเลยนะครับ คลิปนี้ หลายอาจารย์แห่ง คลิปนี้เป็นเลขอาจารย์ซอกกาว เมื่อก่อนนี่ปีสองปีเมื่อก่อนนี่เข้าเกือบทุกงวดเลยนะครับ ลองเอาไปจับเล่นเบิ่งหรือไปเสี่ยงเบิ่งไปตัดจากเลข เลขดับเบิ่งก็ได้ครับ เลขซอกกล่าว เพิ่นให้สองโต เพิ่นให้สามโตนะครับ แปดห้าเก้า เพิ่นก็ตัดสองโตเป็นห้าเก้า ห้าแปดเก้า เพิ่นก็ให้แปดเก้า สองแปดสาม แปดสาม เจ็ดสามแปด สามแปด สี่ห้าสาม ห้าสาม ห้าแปดแปด แปดแปด สามแปดห้า แปดห้า สามเก้าสี่ เก้าสี่ สองห้าห้า ก็ตัดสองตัวก็เป็นห้าห้า นี่นะครับ อันสองตัวนี้เพิ่นสิตัดกันเหลือ ห้าเก้า แปดเก้า แปดสาม สามแปด ห้าสาม แปดแปด แปดห้า เก้าสี่ ห้าห้า สามตัวอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นเน้นก็คือสี่แปดเก้านะครับเพิ่นเน้นสองตัวก็คือสี่แปดเก้ากับแปดห้าเก้า อันนี้เพิ่นเข้าเกือบทุกงวดเด้อครับเด้อ อ่า แคปหน้าจอเลยครับ ถึงแม้มันสิหลายตัวแต่เราก็เอาไปตัดกับเลขดับหรือว่า ตัวใดที่เรามั่นใจเราก็ซื้อได้นะครับเด้อ มันก็สิตรงกับ ทุกท่านที่มีเลขในใจของ ต่อไปเป็นเลขของอาจารย์กาฬสินธุ์นะครับ อ่าเรามาเบิ่งสถิติกันก่อนเพิ่นให้บนล่างนะครับ สถิติแรกเพิ่นให้ อ่าเจ็ดกับสี่ เลขมันออก ฉลากกินแบ่งเพิ่นออกหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดกับเข้าที่เจ็ดนะครับข้างล่าง งวดต่อมาเพิ่นให้สี่กับศูนย์ ก็ออกหกเก้าศูนย์และข้างล่างหกศูนย์กับ ศูนย์เข้าตรงๆนะครับ งวดต่อมาเพิ่นให้ เก้ากับสี่ ก็ออกห้าเก้าสามนะครับงวดที่แล้วนี้ห้าเก้าสาม ก็เข้าทั้งเก้าทั้งสี่นะครับ ข้างล่างสี่สองก็เข้าสี่ สังเกตเบิ่งส่วนมากสิเข้า เลขล่างเด้อครับเด้อ อาจสิเข้าสองโตก็ได้ อาจสิเข้าทั้งอันนี้ก็ได้ งวด งวดนี้เพิ่นให้หกกับศูนย์ลอง ไล่เบิ่งนะครับว่าสิเป็นหกหรือเป็นศูนย์ เลขอาจารย์กาฬสินธุ์นะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไป เลขพระธุดงค์ เลขพระธุดงค์เพิ่นว่างวด งวดนี้เป็นงวดที่แปดแล้วนะครับนี่เพิ่นให้ วิ่งเก้า วิ่งบนเก้าก็เป็นห้าเก้าสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเก้าเพิ่นให้บนล่างเลยนะครับซื้อ ซื้อบนล่างเลยปกติเพิ่นก็ให้ ให้ล่างตัวเดียวแล้วแต่ผมก็ ให้ไอเขียนเป็นวิ่งเก้าบนล่างเลย ผมว่าห้าเก้ากับสี่เก้านี่น่าสิมี อ่า ของซอกกาวเด้อครับนี่ นี่ครับ ห้าเก้า แล้วก็มาสี่เก้า ห้าเก้ากับสี่เก้าของซอกกาวนะครับเป็นเลขสูตรครับ เลขพระธุดงค์เพิ่นหาหาเงินสำหรับเฮ็ดห้องน้ำเด้อครับเด้อ คันเพิ่นเฮ็ดห้องเฮ็ดห้องน้ำแล้วเพิ่นก็สิอาจสิบ่ได้ให้แล้วก็ได้ งวดนี้เพิ่นก็เน้นไว้แค่ห้าเก้ากับสี่เก้า อ่าแคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น เลขอาจารย์เพื่อนนะครับ เลขอาจารย์เพื่อนเพิ่นให้บน บนห้า สองโตเพิ่นให้เก้าห้าหนึ่ง สามโตนะครับสามโตเพิ่นให้เก้าห้าหนึ่ง สองโตเพิ่นให้เก้าห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าคือเป็นสลับไปสลับมาครับ ก็คือเก้าห้าห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าสลับไปสลับมานะครับเด้อ ข้างล่างเพิ่นให้ ให้เจ็ด สองโตเพิ่นก็ให้เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นี่ครับ ข้างล่างเพิ่นวิ่งเจ็ด อ่าแคปหน้าจอเลยนะครับเด้อ เมื่อกี้เลข เลขพระธุดงค์เพิ่นให้วิ่งเก้า เพิ่นก็ให้เก้าห้าห้าเก้าคือกันเด้อครับนี่ ห้าเก้าสี่เก้า เลขพระธุดงค์ห้าเก้าสี่เก้า อาจารย์กาฬสินธุ์หกกับศูนย์ นี่ครับ แคปหน้าจอเบิดแล้วบ่ครับ ช่องน้องพิงน้องเพ่ง Channel นะครับเป็นช่อง YouTube อ่า คือเป็นแนวทางสำหรับ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบ่แนะนำให้ นำไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อครับ ช่องน้องพิงน้องเพ่ง Channel ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมสนับสนุนแล้วก็ แชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการหาเลขต่อไป ขอบคุณเด้อทุกท่านเด้อขอให้ถูกหวยรวยๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสาธุ